Auto Thai Besit ของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปชมสุดยอดยานยนต์ในอนาคตที่หรูหราและทรงพลังที่สุดคันหนึ่ง ซึ่งมาพร้อมชื่อเสียงระดับโลกอย่าง Ferrari แต่คันนี้ไม่ใช่ Ferrari ธรรมดาแน่นอนครับมันคือการผสมผสานระหว่างซูเปอร์คาร์หรู รถถังและยานอวกาศเข้าด้วยกัน ก่อนอื่นมาดู Design ภายนอกกันก่อนครับ ด้านหน้าของมันมี Design ล้ำยุคกระจกบานกว้างรอบทิศเหมือนห้องนักบินของเครื่องบินเจ็ต เส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวและดุดัน ไฟหน้าทรงเรียวคมทำให้มันดูดุดันยิ่งขึ้น เหมือน Ferrari ได้นำ ดี เอ็น เอ ของรถแข่งมาผสมกับเทคโนโลยีด้านการทหาร จุดเด่นที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึงก็คือ ล้อ ของมันครับ ปกติรถทั่วไปจะมีแค่ สี่ ล้อหรือบางครั้ง หก ล้อ แต่เจ้า Ferrari Monster คันนี้กลับมีหลายล้อเรียงกันเหมือนรถถัง ซึ่งทำให้มันไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา แต่ยังบ่งบอกถึงความมั่นคงและการควบคุมที่เหนือระดับอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางด่วน หรือแม้แต่เส้นทางขรุขระมันก็ยังสามารถยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจ ด้านข้างตัวรถมีโลโก้ Ferrari ขนาดใหญ่และชื่อแบรนด์เด่นชัดเพิ่มความรู้สึกหรูหราและทรงพลังมากขึ้นไปอีก เหมือนรวมเอาความหรูหราและพลังอำนาจเข้าไว้ด้วยกัน ทีนี้ลองจินตนาการถึงสมรรถนะกันครับ ถึงแม้ Ferrari ยังไม่ได้เปิดตัวรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ แต่ถ้ามันถูกผลิตจริงๆ แน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดหรือ electric สุดล้ำที่ให้แรงม้ามหาศาลระดับพันแรงม้า ความเร็วก็ไม่แพ้ซูเปอร์คาร์แต่ยังคงไว้ซึ่งความมั่นคงแบบรถถัง ส่วนภายใน interior ก็คงจะหรูหราไม่แพ้กันคาดว่าจะเต็มไปด้วยหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ ระบบ เอ ไอ ช่วยขับขี่และเบาะนั่งสุดสบายระดับเดียวกับเครื่องบินเจ็ตหรูๆเลยทีเดียว มันคือการผสมผสานระหว่าง luxury และเทคโนโลยีที่หาที่ไหนไม่ได้ Ferrari เป็นสัญลักษณ์ของความเร็วความเร้าใจและความพิเศษเสมาอามาถ้าวันหนึ่งยานพาหนะในอนาคตคันนี้เกิดขึ้นจริง มันอาจกลายเป็นรถที่ unique และแพงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ขีดขีดขีด